อยู่บ้างอยู่นะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้
อืม
ไป สนใจเท่าไหร่ แต่พอเพื่อนได้ปุ๊บทีนี้เอาแล้ว โทรศัพท์สายแทบไหม้แต่เช้ามาเนี่ย
เอาไม่
ครับ มันจะได้จริงหรือเปล่า
เอ้าทำไมอะครับหมายถึงว่า
เอาก็มันเลื่อนมาตั้งแต่กี่สมัยแล้วพี่ว่า
อ่า
ไม่อันนี้ไม่มีตัวเลขอะไร อันนี้ไม่มีตัวเลขอะไร
อ๋อ
ผมแค่จะเปิดดูวิธีการเฉยๆว่าวิธีการแก้ไขปัญหา
ตอนมันตอน ตอนไม่สอนยังไงหนูตอนมาสอนมันนี่
แต่งไม่น่า
จะได้เบอร์อะไรเหรอ 7
เออ หลังแล้ว เดี๋ยว
อื่นก็ต้องขอบคุณรัฐบาลก่อนนะครับ ที่ทำตามสัญญาแล้วก็มอบเงินให้กับคนพิการ แล้วก็เงินจำนวนนี้เนี่ยมีค่าสำหรับคนพิการมาก หลายๆคนจะนำไปใช้ ซื้อยา หลายคนใช้ซื้อของใช้ที่จำเป็นส่วนตัว อย่างที่ผมบอกครับว่า เงิน100 บาทคนเราไม่เท่ากัน บางคน กินข้าวได้มื้อเดียว บางคนซื้อของได้มากมายหลายอย่าง แต่เงิน 10,000 บาทที่รัฐบาลให้วันนี้มีคุณค่าและมีประโยชน์กับคนพิการมากนะครับ เพราะว่าเขาเหล่านั้นต้องยอมรับว่าคนพิการอยู่ในสภาวะที่ยากลำบากนะครับ วันนี้คนพิการกลุ่ม เกือบจะ 100% นะครับที่ได้รับ เงิน 10,000 บาทจากรัฐบาล แต่ยังมีปัญหาอีกส่วนหนึ่งก็คือกลุ่มคนที่ ยังติดปัญหาเรื่องของบัตรคนพิการหมดอายุ และกลุ่มคนที่ยังรับเบี้ยความพิการจาก อบต.จากเทศบาลกลุ่มเหล่านี้ยังไม่ได้รับเงิน
อืม ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับท่านนายก
ก็หลาย 10% นะครับก็จะประมาณสัก 10% ใช่สัก
10%
10% เพราะว่า อย่างที่เรียนถามว่าบางอบต.ในประเทศไทยก็ยังจ่ายเงินให้กับทางเงินสดกับคนพิการอยู่ เงินเหล่านี้
อืม
จะมาถึงคนพิการเมื่อไหร่
อืม
หลายคนโทรวันนี้โทรเข้ามารับสาย แทบไม่เลยนะครับว่าทุกคนเขาสงสัยตอนแรกอาจจะ
แทบไม่
ยังไม่เกิดความมั่นใจหรืออาจจะยังไม่แน่ใจว่าจะได้จริงหรือเปล่าแต่พอวันนี้เพื่อนๆได้แล้ว
อ๋อ
นะฮะก็เลย โทรเข้ามาถามว่าทำไงจะได้ก็ให้คำแนะนำกันไปแล้วก็ทางเทศบาลบางแห่งก็ให้ข้อมูลมาว่า คนพิการรับเงินทางช่องทางไหนก็จะได้รับเงิน 10,000 บาทช่องทางนั้นเช่นรับเงินสดก็จะได้เงินสด จะจ่ายภายใน15 วันหรืออาจจะเรียกว่าจะได้เงินพร้อมกับเบี้ยความพิการในเดือนถัดไป ไม่เกินวันที่10ประมาณนี้ครับ
ตั้งแต่เช้าที่ทางคนพิการโทรหาท่านนายกส่วนใหญ่ที่เขารู้สึกไงที่ได้รับเงิน10,000 บาทเนี่ย
โอเคต้องบอกว่า ความรู้สึกนะครับทุกๆคนต้องบอกว่า หลายคนโทรมาแบบช็อกไม่เชื่อว่าไม่อยากจะเชื่อสายตาว่าภาพตรงหน้ามันจะเป็นความจริงคืออะไรเอ่ยตื่นมานะครับมันเหมือนฝันนะบอกตื่นมาเหมือนฝันเลยข้อความตื่นมาข้อความเด้งมาเงิน10,000 บาทเข้าบัญชีแล้วหลังจากที่รอมานานแล้วนะครับ
อืม
หลายคนดีใจดีใจทุกคนดีใจทุกคนเซอร์ไพรส์มากก็ขอบคุณของขวัญ ในวันอรุณรุ่งที่รัฐบาลมอบให้คนพิการและกลุ่มเปราะบางทั่วประเทศครับ